มาบวชนอนนี่เลย เอาเต็นท์มากางคือเขาเจ้าเห็นบ่
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel
เหมือนค้างแรมไหม อิหยังก่อ ลูกเสือไหม พักแรมเหรอ
ติดแฟมิลี่ว่าจะไม่พูดแล้วก็ปล่อยเขาจ้า นะคะ เดี๋ยวจะกรวดน้ำให้เขาแล้วนะคะ เขาก็น่าจะลงหลุมนะคะ นะคะ ไม่ต้องปล่อยเข้าไปลูกแฟมิลี่
ตอนนี้พระอาจารย์พลก็จะนำสวดมนต์นะคะ
กรวดน้ำก็เลยลงขึ้นมาจากหลุม
ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้วัดดานพระอินทร์นะคะ
อันนี้ผ่านพี่อ๋อ DIY นางสาวกฤษพร อำพันธ์เนาะ ขอร่วมบุญอีก 1,000 ล้านบาท สาธุ แม่พิษพันโพพร้อมครอบครัวก็ขอร่วมบุญอีก 100 ล้านบาท สาธุ เดี๋ยวเราจะได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยเนาะ นะ พร้อมหรือยัง ฮะ พร้อมหรือยังคะ เอา พร้อมแล้วยกสองขาหน้าขึ้น
สองขาหน้าขึ้น
เอาแสงเทียนนะคะ
พี่สำลีพี่ไปเที่ยวบ้านน้องครับ จ้า
ขออนุญาตบันทึกภาพบุคคลในภาพทุกท่านและเผยแพร่ภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสทุกสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญูตญาณ โน ธัมโมโลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคา ปะราโท จา อิเจตังรัตนะ ตยัง เอตัสสา นุภาเว นะ สัพพะทุกขา อุปัทวา อันตรายา นาสันตุ สัพพะสุขีภวันตุโน